ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Gvardiol นะกองหลังของแมนซิตี้นะครับผมนะฮะ Gvardiol กองหลังของแมนซิตี้ เก้าสิบเก้า นะ เก้าสิบเก้า นะ นะฮะ Gvardiol โอเค ยืนแบ็กซ้ายได้วะ ยืนแบ็กซ้ายได้เก้าสิบเก้าเหมือนกันนะ แต่มันจะทำได้ดีไหม มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากองหลังปกติหรอกนะ แต่มันก็แทนที่กันได้นะ เผื่อแบบจำเป็นไงนะโอเค stat นะครับผม ball control เจ็ดสิบเอ็ด นะ ส่งสั้น เจ็ดสิบหก เปิดบอล เจ็ดสิบเก้า นะ ลูกโหม่ง แปดสิบห้า เกมรับ แปดสิบเจ็ด tackling เก้าสิบห้า acceleration เก้าสิบหก นะ แล้วก็engagement เก้าสิบหก นะครับผม มี speed แปดสิบสาม speed ต้น เจ็ดสิบสอง พลังงานยิง เจ็ดสิบสาม กระโดด เก้าสิบห้า แข็งแกร่ง เก้าสิบเอ็ด balance เจ็ดสิบ แล้วก็ stamina เจ็ดสิบห้า นะครับผม skill มีโหม่งนะ เปิดบอลพุ่ง เปิดบอลริมเส้น เดี๋ยวนะ เปิดบอลริมเส้น อ๋อ มัน มันยืนปีกได้นะ นะครับผม มันยืนปีกได้ และเป็นเป็นการเปิดด้วยเท้าซ้าย ก็น่าจะได้แหละนะครับ ไม่ใช่ปีกเดี๋ยวยืนยืนแบ็กซ้ายนะ ยืนแบ็กซ้ายนะครับผม ก็ได้แหละนะมี skill เปิดบอลริมเส้นติดตัวนะมีทุ่มไกลนะครับผม ตามประกบคู่ต่อสู้ ตัดบอล บล็อกเกอร์ ลูกอากาศทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัดบอลท่ายาก แล้วก็มีเล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะนะสำหรับ Gvardiol นะครับผม ปกติก็จับยืนฝั่งไหน ซ้ายหรือขวานะซ้ายหรือขวา ผมเอาฝั่งนี้แล้วกันนะนะครับผม เอาฝั่งนี้ละกัน เปลี่ยนทีมนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นี่นะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม จับลงสนามนะฮะ Gvardiol ไป ลุย โอเค
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
ผมมา เกม แรกนะครับผมสำหรับกวาดิ โอนะฮะ มา จะเข้า มือหรือเปล่า จะแน่นๆเหมือนอารา บาหรือเปล่า
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
อาราบาเนี่ย แน่นจริง นะฮะ กวา ดิโอจะแน่นหรือเปล่า เปิดบอล เปิดบอลได้นะครับผม เปิดบอลริมเส้นมี
And it's good to see that we have a good contingent of a fielding game.
เปิดบอลพุ่งมี นี่กวาดิโอก่อน ออกข้างเปิดติดลูกนี้ คืนมาอาราบาโรดรี
We have in front of us this gloriously imposing arena,
กวาดิ โอ เปิด อุ้ยเปิดด้วยเท้าซ้ายนี่หว่า เออหว่ามันถนัดซ้าย นะ
absolutely perfect.
มาดูลูกเปิดมุมครับ ผม
And we have our very first corner.
จะได้ โมงหรือเปล่ากวาดิโอนะโค้งๆเป็นลุยดิอาร์ตว่ะกวาดิโออยู่ไหนวะแต่พี่เปิดมาลูกนี้เคลียร์ไปก่อน โอ้โหเด กาจับไม่ได้ฮะอย่างนี้
De Gea deals with it.
อ้าวกวาดิโอหายไปไหน เดี๋ยว
Musiala!
อุ้ยมันมันไปตามประกบ ฝั่งฝั่ง
He's done very well to get to that.
ขวาวะ นะ
The keeper really dug out his
นึกว่าหายไป ไหน กวาดิโอเคลียร์ไปก่อนนะ ลูกโหม่งน่าจะทำได้
defending of the desperate.
ดีสุดๆ
And the volley.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉลับกวาดิโอนะฉลับขากวาดิโอเสียวเลยนะครับผม
Diaz. Good run down the left.
มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ อือหือ กวาดิโอมันไปตามไปตามอีกคนนึงอ่ะแล้วไม่ตรงนั้นว่างเลยครับผมนะเหมือนมันไปวิ่ง ตามอีกคนนึงแล้ว
And that really is so, so impressive.
ตรงนั้นไม่โคตรว่าง นะฮะ โอ้โห
Well, from the moment he got involved, he looked as if he'd go all the way.
พลาดไหมอย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าพลาดไหมมันว่างมากเลยอะนะโคตรว่าง
Terrific.
นี่ดิเหมือนเหมือนไปวิ่งตาม วิ่งตามไข่วะนะนั่นมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว แล้วตรงนี้มันว่างเลยครับผมอือหือไอ้วิ่งตามมันก็ดีอยู่หรอก เนี่ยแต่ถ้ามันไม่วิ่งมันก็ล้ำหน้าอยู่ดีถ้าส่งอะนะนะโอ้โห มาอย่างนี้มาอย่างนี้อาราบา
Triggered a collective determination to hit back, and they merit nothing less.
กวาดิโอช่วยกันเดี๋ยวพ่อหนุ่ม นะฮะ
Most definitely up now.
กวาดิโอเบียดเบียดเบียดโอเค
He's shifting through the gears here.
ลูกนี้ทำได้ดีนะ ครับผม มีเบียดมีบังได้บอลนะ
Rodri.
โอเคจบ เกมครึ่ง
And that'll be the final action of the first half.
แรกนะครับ ผม แม่รู้สึกว่าเกม ครึ่งแรกเนี่ยยังจูนไม่ติดหรือเปล่าแล้ว
A pretty decent watch this, and each side has contributed in equal part.
ก็ ผมเปลี่ยนเ ปลี่ยนฝั่งกับอาราบานะ
A couple of very good goals for the crowd to enjoy,
นะ ปกติกวาดิโอที่ผมยืนตอนแรกเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายใช่ป่ะ
and a game which is right on the edge.
ไม่จับมาอยู่ฝั่งขวารู้สึกว่าจะดีขึ้นนะ
At half-time, it's one each.
นะรู้สึกว่าจะดีขึ้นอยู่นิดหน่อย
Any strong opinions on the first half?
นะแต่เกม ที่โดนที่โดนยิง
Look, this match promised goals and it certainly hasn't let us down.
เนี่ยยอมรับว่าไปตามอีกคู่หนึ่งแล้ว
It's been really, really entertaining.
ก็เหมือนมันโล่งอ่ะนะฮะ
Period.
มาอย่างนี้ครับผมกวาดิโอจะมี ดักได้บ้างหรือเปล่า
No changes at the interval from either side.
ตรงกลางโอเคยังไงตา มดีวิ่งตามดีนะ
Gets away from his opponents.
กวาดิโอจ่ายมาครับผมดักได้หนึ่งครั้ง นะฮะโอเคว่ายืนฝั่งนี้โอเคนะ ลูกนี้ล้ำหน้าครับผมเห็นไหมถ้าไม่วิ่งตามมันก็ล้ำหน้านะไม่ใช่ว่ามันจะอันนี้ตลอดนะ ถ้ามันไม่วิ่งตามมันก็ล้ำหน้าก็นั่นแหละนะแต่บางทีแม่งวิ่งตามเขาเกินอะเกินไปจนแบบสุดท้ายแม่งเจอเขายิงเขาไม่ได้ส่งแต่แต่เขายิงแต่ถ้าเขาส่งก็ล้ำหน้าอยู่ดี มาดูลูกเปิด
It's their second corner of the game.
มุมครับผม จะมีได้โหม่งบ้างหรือเปล่า ไม่ได้วะ ผมก็ตั้งให้ มันโหม่งอยู่นะ
And now they can spring out of trace opposition lines.
กวาดิโอโอ้โหปั๊มมาสวย ลูกนี้นะถือว่าทำได้ดีว่ะตั้งจากเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยดีเฉย
And it's Wilshere. Wilshere.
ดีกว่าเดิมเยอะนะครับผม
That was
โดดพลิกมาได้มูเสียลาดโอ้โหปั๊มสวยมากลูกนี้นะครับผม ดุดันไม่เกรงใจใครฮะ ใส่อย่างเดียวกวา
Oh, easy pickings there.
ดิโอ
Running strong and purposeful.
กวาดิโอวิ่งประคองก่อนโอเค ดักสวย
He had to make that, and he did make it.
ลูกนี้นะครับผม อ่านเกมขาดอยู่นะ
De Gea gets it away.
นะ ดีขึ้นเยอะว่ะจากเปลี่ยนตำแหน่งนิด หน่อยคือ
And that is it. The referee has seen enough.
มันดีขึ้น เยอะนะครับผมรอบแรกอาจจะ จัดอาจจะจัดตำแหน่ง
So nothing between them after all of that, and you can't really argue with the result.
ผิดนะครับ ก็เลยรู้สึก ว่าแบบ มันหลวมๆวะกองหลังนะแต่ พอเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บโอ้
Neither manager too unhappy with the outcome, and the fans really well entertained.
โห ได้การอยู่นะ นะ
It's all square in the end,
ได้การอยู่ นะ โอเค
and notably, neither side incurred a booking today, and that doesn't happen
ได้ไปเท่าไหร่เกม นี้ ได้ไปห้าจุดห้า นะครับ ผม
very often these days.
อาจจะมีช่วงแรกแหละที่ แบบ
Jim, how do you reflect on what we've seen?
ไปวิ่งตามแบบ
Well, neither side could get over the line here, and perhaps one team might be happier, but
โล่ง มากให้เขายิงอ่ะ แต่เกมครึ่งหลังดีขึ้นเยอะ นะ นะ เกมครึ่งหลังดี ขึ้นเยอะต่างจากอารา
at the final reckoning, it's honours even and no complaints.
บาที่แบบโอ้โหดีของซันทองบาจริงอาราบา นะก็ต้องยอมรับว่าช่วงต้นเกม
Thanks to Jim.
เนี่ย
We both wish you a very good evening.
จัด ตำแหน่งกับอาราบาผิดฝั่งนะแต่อาราบามันยืนตรงไหนก็ได้แหละนะแต่กวาดิโอเนี่ยฝั่งขวาน่าจะโอเคนะครับผมแล้วก็ไปยืนไปตัดไปไล่ตามเขาเกินไปแล้วก็ว่างเจอคนยิงไกลเรียบร้อย โอเคแต่เกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีถ้าตัดลูกทุกลูกที่เสียประตูออกนะมันมันก็ทำได้ดีเลยนะตัดบอลได้หลายจังหวะเลยนะครับผม ไปต่อเกมที่สองกันนะฮะไปโอเค
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
เกมที่สองนะกวาดิโอเกมแรกถือว่า ทำได้โอเคอยู่นะครับผม ถ้าไม่นับลูกแรกที่ไปวิ่งตามเขาจนเกิน ไปนะฮะ
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
จนแบบ หลัง ว่างเจอเขายิงไกลเรียบร้อย งง มากนะครับผมวิ่งไปไหนวะ นะแต่พอเปลี่ยน ตำแหน่งก็ดีขึ้น
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
เยอะเลย โอเค เกมที่สอง เริ่ม นะฮะ
The atmosphere forward to a feel-good game.
มาอย่างนี้ กวาดิโออุ้ยดัก ไม่ได้เจออาราบาอาราบาเอาอยู่ฮะ มาอีกแล้วกวาดิโอต้องเอาอยู่ลูก
And here's Owen. Neymar.
นี้เป็นคานเชโลกวาดิโอเคลียร์ไป ก่อน
And he's there to get it away.
โอ้โหตึง ตึงนะครับผม อือหืออย่าเสียบอลตรงนี้สิ
And it's been taken straight back.
วา ดิโอเปิดข้ามฟากด้วยเท้าซ้าย
Playing crossfield, changing the point of attack.
อุ้ย แม่นนะ แม่นแต่บอลมันไม่ได้พุ่งนะครับผม ลูกนี้กวาดิโอดักสวยนะครับผมโอ้ยยืนดีว่ะยืนตำแหน่งดีว่ะ มาอีกแล้ว ฮะกวาดิโอสอดขาไปได้แต่เอาไม่อยู่
Now it's Owen. Now it's Neymar.
เอาหมุน น่าจะหลุดไปแล้วนะน่าจะหลุดไปแล้วแป๊บเดียวนะครับผมอยู่ดีก็หลุดโอเคไปต่อเกมที่สามก็แล้วกันนะครับผมไปฮะ โอเค
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
เกมที่สามแล้ว นะครับผม นะเกม แรกเนี่ย ก็ มีจังหวะตามประกบ แหละนะครับผมคือมันตามประกบคู่ต่อสู้ดีเกินอะ
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
ตามแบบติดตัว จนแบบ ปล่อยโล่ง อะนะครับ ผมเกมสองเนี่ยมี จังหวะ อ่านเกมได้ ครั้งสองครั้งแล้วก็หลุดไปนะมาเกมที่ สามนะครับผม
And it's good to see that we have a good contingent of visitors.
เกมนี้ มา
Over to the left,
มาแล้วครับผม เกมรับจะเอาอยู่
and there's his chance to lead the counter.
หรือเปล่าลูกนี้โอเคระบาดักสวย
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
วาดิ โอ ออก ข้าง ไม่แม่น ว่ะแม่นแหละแต่มัน
Ah, that just required a bit more oomph to...
เบา นะ กวาดิโอโอ เค
Oh, that's a key interception.
นะครับผม วิ่งกลับมาอ่านเกมสวยมาดูลูก โหม่งนะครับผมจะ
And we have our very first corner.
ได้โหม่งอีกหรือเปล่า จะได้โหม่งอีกหรือเปล่าสำหรับกวาดิโอเป็นหลุยดิอาร์ตว่ะนะอ่ะกวาดิโออยู่นี่นะครับผมอ้าวมี skill เปิดบอลริมเส้นอย่างนี้ก็สวยดีครับ
And it's played into the middle.
มันไม่ค่อยโค้ง
Nice interception, well timed.
นะ คือมันเปิดอ่ะอาจจะพอดีแหละแต่มันไม่โค้งว่ะ
And now they can with that.
นะ โอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม
There is the half-time whistle.
มีโอกาสได้เปิดบอล จากริมเส้นหนึ่ง
Pretty decent watch this, and each side has contributed in equal part.
ครั้ง บอลมัน บอลมันสวยอยู่แต่มันไม่ โค้งนะครับผม
Couple of very good goals for the crowd to enjoy
บอลมันไม่โค้งนะก็ยังไม่ได้ มีจังหวะ จ่ายบอลเสียหนึ่ง
a game which is right on the edge.
ครั้งตัดบอลได้ประมาณสองครั้ง
At half-time,
นะ
it's one each.
อ่ากวาดิโอก็ถือว่าเป็นตัวที่
Well, the scoreline indicates a pretty tight game, but there has been a lot of action in it,
อ่านเกมดีนะตามประกบคู่ต่อสู้ก็ ดีอันนั้นก็ดี เกินนะครับผม ตามประกบคู่ต่อสู้ดี นะดีเกิน
and it has been an exceptionally good watch.
โอเคมา เกมครึ่งหลัง
The score at half picked out brilliant.
นะ มาเลยฮะจะมีตัดบอลไหมปล่อยเขายิง
Loose ball now, and there's a, the intensity is great, but
นะ กวาดิโอต้องเอาให้อยู่นะ
uh, they've got to make it count.
ต้องเอาให้อยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยว มันชุลมุนกันปะ
Oh, the keeper's done it.
นะ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วกวาดิโออยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะตัดตัดบอล ได้ก่อน
Truthfully, it was hard to see any.
ที่กวาดิโอเปิดออกข้างมา เปิดดีอยู่นะ
So we have a breakthrough.
ออกข้าง อ่ะนะ ฮะ
Now, how will things develop to bed? But will they?
โดนแทงมาอย่างนี้กวาดิโอจะมีดักได้ไหม
Oh, good take in a good area.
ไม่ ได้ ตามประกบเขาก็ก็
Hakimi gets rid without sophistication.
ดีแหละ แต่บางทีก็นะ บอลมันไปมาไปมาก็ไม่ทันเหมือนกันนะนะ
Could be on here.
โอเคจบเกมที่สามนะครับผม
Added time is up,
เกมนี้ ก็ถือว่ายัง
and there goes the whistle.
ไม่ได้มี โดดเด่นอะไรนะ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
นะ ยังไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ก็ยืนคู่อาราบา ได้ได้ดีอยู่นะครับผม
Just one between them. Gabriel Jesus
ได้ดีอยู่อ่านเกมตาม ประกบคู่ต่อสู้เนี่
taking in the accolades, having been named man of the match,
ยดี จริงๆนะตามประกบคู่ต่อสู้ก็ตามติดตัวเลยว่ะตามติดบางทีก็ติด
and deservedly so.
เกินอ่ะจนแบบ
After all of that, Jim, what are you thinking?
เหมือนปล่อยที่ว่างให้คนที่เลี้ยงมาได้
Well, if ever there was a good tone setter for a football match, that was it.
ยิงอ่ะ นะบางทีอ่ะนะ โอเค เกมนี้นะ ครับผม
First minutes, first shot, first goal, and it set them up.
ได้ไปเท่า ไหร่ ได้ไปสี่จุดห้า นะครับผมโอ้โหเป็นสองเกม ที่
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
ที่น้อย จริงๆแต่ อาราบาไม่
and to wish you all a very good evening.
คืออารา บามันคงเส้นคงวาจริงๆนะอาราบานะแต่กวาดิโอเนี่ยแหมนะอาจจะไม่ได้มีส่วนผิดพลาดร้ายแรงหรอกแต่ในเกมนี้ก็ยังว่ามันไม่ได้เด่นนะครับผมมันไม่ได้เด่นนะโอเคแต่มันตามประกบตามประกบอะดีมากนะดีมากแต่ก็แต่ก็คอยบังคับมันด้วยดิมันตามเกินเดี๋ยวปล่อยกองกองกองหน้าเขายิงแบบเหมือนลูกแรกของเกมแรกอ่ะนั่นนะคือโอ้โหเป็นการตามประกบที่ตามอย่างเดียวอะตามดีเกินนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.